ล็อกกี้นางฟ้าสองสี่ศูนย์ครับ
สำหรับ อี พี นี้ผมก็จะพาทุกท่านมาติดตามดูหน้างานขุดอ่างเก็บน้ำที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ดาว TikTok ครับคันนี้ อยู่กับโคมัสุสามหกศูนย์
วันนี้วันที่ สามสิบ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีตติ้งใหญ่ต้นปีของชมรม อาร์ ซี รถบังคับหรือว่ารถย่อส่วนนั่นเองครับ
เอ้าไหนบอกไหนบอกไม่ถอดนะ
หน้างานจะสนุกแค่ไหนไปดูกัน
ไม่งอยนะ
ตามดูเจ้าร็อกกี้ตำนานที่ยังมีลมหายใจ ตัวแรงประจำบอมาไกลจากจังหวัดบึงกาฬกันเลยทีเดียว ฮ่าฮ่า หลายร้อยกิโลเลยนะเนี่ย ขึ้นเขามาหลายลูกเลย เขามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะมาร่วมด้วยช่วยกัน งานนี้งานใหญ่งานเร่งด่วน งานมีตติ้งครั้งใหญ่ในรอบต้นป
ตกีสะพานเนี่ย พี่กับน้องครับสองเจ็ดศูนย์ อันนี้สองสี่ศูนย์
วิ่ง
ทำไมว่าโทรศัพท์
เริ่มไลฟ์แล้วนะครับ
ยังไงจะมีเลยอะคันเนี้ย
พี่นุชแชร์ไงวะแชร์ไม่เป็น ปุ่มแชร์อยู่ไหนวะ
เจอเจอแล้ว
ไม่เจอเลย มีแต่เชิญแขกรับเชิญ แล้วก็ดาวอะไรวะเนี่ย
มันแชร์ได้ไหม
ไม่ ไม่ไม่แชร์
รถ ถ้าจะไลฟ์ด้วยอันไหนวะ
กลับกล้อง มันมันมันต้องมีคนไปไปเข้าเพจแล้วก็แชร์แชร์
เดี๋ยวเดี๋ยวผม ถ้าจะไลฟ์อันไหนเข้ากลุ่ม
แป๊บหนึ่งนะครับล็อกกี้มาแล้ว
ไลฟ์ในเฟซตัวเองเหรอ ฮะใช่ เข้ากลุ่ม
ท่อลั่นเนาะล็อกกี้ท่อลั่นเสียงลั่นดีจังเลย ไปละ ตามมาดูล็อกกี้กันครับ ตามดูล็อกกี้กันครับ ล็อกกี้ท่อลั่นครับ สะพานปราบเซียน
แหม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 แรงสมคำล่ำลือจริงๆท่านไหนดันขึ้นเนินวิ่งข้ามสะพานแบบชิวๆแต่เอ๊ะเอ๊ะสะพานนี่ต้องหางบมาสร้างใหม่ได้แล้วนะ
ยาวๆครับ โอ้เอียงเอียงเอียง
มันน่าจะชำรุดทรุดโทรมมากแล้ว มาดูเจ้าร็อกในตำนานกันต่อดีกว่าเขาจะถอยเทดินยังไงหน้าดินใหม่จะติดลมไหมว้าว
ตรงนี้แล้วนะพี่
ขับได้มืออาชีพมากครับ อี พี หน้าผมจะพาไปดูรถคันไหนเดี๋ยวติดตามกันนะครับ
เลย ยกเลย ทีเด็ดอะไรนะบึงการนะ ทีเด็ดบึงการครับล็อกกี้สองสี่ศูนย์ ล็อกนางฟ้าล็อกไม่มีวันตายครับ พี่กับน้องฮะ เด็กก้าสองเจ็ดศูนย์ ตามมาติดติด ติดทุกคันครับมาตรงนี้ไม่มีใครรอดครับ โอ้แรงอะแรงโอ้ล็อกกี้แรงครับ